เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Ice NEON และอยู่กับผมไอซ์ มา วันนี้มาเล่น โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยบอกว่า มาเล่น roบูด Blox Fruit ใช่ไหมนะ เออ วันนี้เรามาเล่น Blox Fruit อ่า
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนผมคนหนึ่ง มา ตอนนี้เขาเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นเทพเลยใช่ป่ะนี่เทพ เทพโล เทพ Blox Fruit level สองพัน ผมเป็น newbie ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ศูนย์น่ะก็คือแบบเรื่องศูนย์น่ะ อ่า ไปทำข้อมูลมาอย่างหนึ่งคือ Blox Fruit เนี่ยเขาจะทำแบบ map อนิเมะแบบอ้างอิงมาจากอนิเมะเรื่องวันพีซใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าวันพีซนะ คือเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยนะเผื่อแบบต้นคลิปไว้เลย คือผมไม่ได้ดูวันพีซไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเคนะ ถ้ามันใครแบบ พี่มันจะมีอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ๊ยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ความรู้ศูนย์อ่ะ ดูแค่อย่างเดียวคืออ่ะอ่า Netflix วันพีซใน Netflix ที่เป็น live action คนแสดงนะ อันนั้นก็ยังไม่รู้เรื่อง แต่ไปเราเล่นแบบคนไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน โอ้แล้วมาให้เราเลือกเป็นทีมโจรสลัดกับทีมทหารเรือ รวมกลุ่มต่อสู้โจรสลัด เรือถูกและเร็วไล่ล่าเก็บค่าหัวพวกโจรสลัด สร้างกลุ่มโจรสลัดของคุณ เอาชนะผู้ที่เล่นมีค่าหัวที่ค่าหัวสูงสุด
ก็ให้ผมอธิบายไหม
ไหนลองอธิบายมาดิ
ก็ถ้าพี่เป็นทหารเรือพี่ก็เก็บค่าหัวได้เหมือนกันแต่ว่าเก็บได้แค่จากโจรสลัด
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดพี่เป็นโจรสลัดพี่เก็บได้ทั้งโจรสลัดและทหารเรือ
เฮ้ยเฮ้ยพี่สตาร์มาที่เลเวลยี่สิบเลยว่ะเฮ้ยจำได้ว่าพี่เคยเล่นกับโมซาร์ทอยู่
มานี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ยไอพี่กลายเป็นคนขี้โม้ไปแล้วว่ะบอกว่าไม่เคยเล่น
เอาแบบ ไม่พี่แค่
อยู่ดีเคยเล่นเฉย
นิวบี้ไง
อ๋อแล้วตีตีไงอ่ะตีไงอ่ะอ๋อ
ไม่แล้วพี่อยู่ไหนเดี๋ยวจะได้ไปหา
อยู่ตรงลิงอ่ะ
ลิงโอเค
ตีไงเอ่ย
อ่ามันจะมี skill ข้างล่างอยู่เป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามพอกดเลขหนึ่งมันจะเป็นหมัดมันก็จะมี skill ให้พี่กดทางขวา
อุ้ยนี่เหรอแซดเอ็กอะไรพวกเนี้ยวะนี่ถือคาตานะว่ะเฮ้ยหุ่นยนต์เบียวเบียวนี่เนี่ยแล้วทำไมเราต้องมาตีลิงเลยวะไม่เข้าใจละ
ใช่ ก็เวลพี่มันอาจจะเวลอยู่ตรงนั้นก็ได้ไงผมก็จำไม่ได้ฮะไม่ได้เล่นนานพี่กดตรงเข็มทิศทางซ้ายอ่ะมันจะอยู่เหนือเมนูอะ
อ่า
มันจะนำทางไปพี่ไปหา quest ตามเลเวลพี่
เราก็วิ่งตามมาเหรอ
ใช่
อ๋อเฮียเรามีเทพ roบูดเอ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮียโอ้ยเจียมาดูดิดูเทพ Blox Fruits ดิทุกคนดูดิโอ้
ก็ อันนี้พี่ยังไม่ได้กินผลปีศาจอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
จริงมาผลปีศาจคืออะไร
ก็ มันเป็นผลไม้ที่ทำให้พี่เก่งขึ้นนั่นแหละ
ไม่ได้กินอ่ะไม่รู้เรื่องรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมสุ่มให้ดู
เอ้ยสุ่มได้เลยเหรอเนี่ยเหี้ยเนี่ยเหรอผลปีศาจเหี้ยมันผล
ตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นผลทราย เป็นผลสายโลเกีย คือ
พูดอ่ะ
คือมันก็ คือมันก็ยังไม่โหดหรอก เพราะผลยังไม่ตื่น มันก็แค่จะทำให้พี่ไม่โดน damage จากมอนที่ไม่มีฮาคิหรือเลเวลน้อยกว่าพี่ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือพี่จะฟาร์มสบายอ่ะ
สั้นๆคือกูฟาร์มสบายขึ้น
ใช่ แค่แค่พี่จะว่ายน้ำไม่ได้แค่นั้นอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือพี่ไปตีมอนมันจะตีไม่โดนพี่อ่ะ มันจะตีเป็นทะลุเป็นทรายโอเค
อ๋อโอเคแล้วถ้าไอ้เบือกนั่นนะที่ตี
อ่า อันนี้คือเป็นพวกสคริปต์
อะไรอ่ะเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ <laughs>
อ่า พี่กลับมาจุดเดิมก่อน
เพิ่งตายเพิ่งตายเมื่อกี้พีพีถูกอะไรอ่ะถูกปิดใช้งานอะไรอ่ะ What?
อ่า ไม่ พี่อยู่ในโหมด safe zone แล้ว พี่จะไม่โดนตี
เอ้าเมื่อกี้มันมีไอ้หน้ามึนคนนึงอยู่ดีมาตีพี่ใช่ปะ
ใช่
เอ้ามึนทวะ
มันเป็น มันเป็นสคริปต์อ่ะ
อ๋อเป็นสคริปต์ด้วย
อืม เป็นพวกแบบ
อ๋อเป็นสคริปต์ในเรื่อง
ไม่ไม่ มันเป็นพวกจะไร
อ๋อ
อ่าคำว่า
อ๋อพวกแฮกอะไรพวกนี้ใช่ปะ
เออ ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก มัน ผมเลยขี้เกียจเวลไหนที่จริงมันยังเวลยังไม่ตันแน่เนี่ย
สองพันนี่คือยังไม่ตัดอีกเหรอวะ
ยังยัง <laughs> สองพันสี่ห้าสิบหกยังไม่ตัน
เฮียโอ้
อันนี้ของพี่มันขึ้นว่า safe zone อยู่ใช่ไหม safe zone พี วี พี
ดูตรงไหนว่า safe zone อ่ะ
ตรงข้างล่างไง
เพิ่งตายเมื่อกี้ พี พี ถูกปิดใช้งาน
อ่าโอเค งั้นพี่เก็บผลไม้ที่ผมจะ drop ให้ อ่า แล้วพี่กินเลย
อ่ะ
อีทกดคลิก คลิกซ้าย
เออคุณต้องการกินผล Blox Fruits นี่ใช่ไหมกินเอ้ยกิน Blox Fruits เอ้ย
อ่า พี่มีจะมี skill เพิ่ม แต่ว่าถ้าเกิดพี่จะเน้นสายดาบหรือสายหมัดพี่ไม่ต้องอัพผลก็ได้
ยะ
อ่า พี่ลองไปให้ลิงตีดูดิ
เราไอ้น้อง
อ่าพี่ก็ไม่โดน
เฮ้ยลิงตีไม่เข้าอ่ะเออ
damage ใช่พี่ไม่โดน damage พี่กดเข็มทิศด้านซ้ายอ่ะไปรับ
ยะ
quest แล้วก็มาฟาร์มเวล ส่วน status พี่จะเล่นสายอะไรก็แล้วแต่มีลีมันก็คือสายหมัดอ่ะ
ที่ผายไอ้เหี้ยเมื่อกี้ร้องโคตรดังไอ้เหี้ยเมื่อกี้หนูวิ่งชนขา หนูวิ่งชนขากูไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินนะ
จริงว่าเสียงมันมันน้อยเมื่อกี้ร้อง
เออ
ร้องโคตรดัง ผมเรียกเควก เออมันให้พี่ไปฆ่า Gorilla King ว่ะโอ้ย กอริลลาคิงอยู่ไหนอ่ะเออ
อยู่ตรงนี้ ตามผมมา Gorilla King อยู่นี่พี่ไอ้
จริง นี่ผมปาติด
ระวังตายอันนี้มันตีเข้ามันมีฮาคิตรงมือมันเห็นไหม
เหี้ย
เป็นสีดำ อ่ะ
เหี้ย
พี่ไม่ต้องใช้พลังผลพี่ใช้ดาบไม่ก็หมัดเพราะว่าพี่อัพมาอย่างนั้น
ฮาคิคืออะไร
อ่าพี่ใช้ step หน่อยตีถอยตีถอย
อ่ะอ่ะเออ โอ้ โอ้
เป็นไง
ปีศาจ Blox Fruits เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนค่อยไปรับ Gorilla King
จริง จะสามสิบแล้วอ่ะ ไม่ถามเลยเหรอว่าเลเวลเหรอ
อะไรนะ
จะสามสิบแล้วอ่ะ
ไม่ผมผมดูอยู่พี่เวลยี่สิบเก้าตอนเนี้ย
ชงมุกไปเข้มๆไอ้เหี้ย ไม่ตอบอะไรมาก็ไม่รู้ จบแล้ว
<chuckles> อะไรวะ มุกอะไรวะ
จะสามสิบแล้วอ่ะ ก็ตอบมาเลยแบบว่าเลเวลเหรอ พี่ก็ตอบว่าอายุ
เลเวล อ๋อ <chuckles>
โอ้ เฮ้ยมันให้เปลี่ยนก่ออ่ะ
ใช่เหรอ
เออสามสิบแล้วอ่ะ
กี่เมตร
สี่ร้อยสิบห้าเมตร
อ่าโอเค เดี๋ยว พี่รอตรงผลปีศาจอะไรเดี๋ยวผมไปเอาเรือมาให้
เนี่ยผมมีแบ็คดีไงผมมีอาจารย์ใช่ไหมอืมไม่ต้องทำอะไรเลยยืนรอเลเวล โอ้ยคนดูปีศาจเขาแดดดิโอ้ยเขาแดดผ่านเรือเลยอ่ะโอ้โห แดดข้ามเกาะโอ้
ใครหมายถึงผมเหรอ
เออ
เอาเห็นด้วยเหรอ
เอาเปิดไลฟ์อ่ะ
เอาเหรอ
ก็ดูเลเวลก็ดีโอสองพันสี่แล้วถามได้หน่อยดิแบบว่า Blox Fruits เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครเล่น Roblox ต้องเล่น Blox Fruits ใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็คือแบบว่ามันดังสุดใน Roblox เลยพูดงี้ดีกว่าใช่ไหมขนาดพี่แบบว่า
ก็ไม่เชิงนะ
ไม่ใช่อะมันมีอีกเกมหนึ่งแบบ
อืม
ก็คือเป็นเกมแบบ top เขาเรียกว่าอะไร top ของ Roblox เลยก็คือต้องเล่น คือคือเด็กๆเขารู้จักหมดใช่ไหม
ใช่
เออ
Blox Fruits ก็เป็นเกมที่เขารู้จักกัน
อืม แล้วถามหน่อยนะว่าแบบอ่าเวลาเขาเล่นเนี่ย อ่าเขาเล่นไปจุดประสงค์เขาเล่นไปเพื่ออะไร แบบ late game อะ late late game ถึงได้เล่นไหมเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปใช่ไหม
อ่า เล่นไปตีกัน <chuckles>
แค่นั้นนะ
ก็ทำไปเรื่อยใช่ว่ามันจะเวลตันง่ายๆนะพี่
อ่ามันไม่ใช่แบบว่าเหตุผลก็คือแบบสนอง need ความต้องการแบบที่อะไรวะแบบไอ้ย ดูอันเนี้ยอะไร วันพีซมาแบบ อยากได้ผลปีศาจงี้ว่ะไอ้ยังมันอยากได้แบบอยากใช้พลังตรงนี้ว่ะไม่ไหวละ
ก็ไม่เชิง
Blox Fruits เลยดีกว่าใช่ไหม
ก็ไม่ อ่าก็ไม่เชิงว่าพอเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวจะรู้เองว่าผลไหนมันโหดผลไหนไม่โหดในเกมในตัวไม่เหมือนกัน
ดี สกิลเพ
จริงพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
Blox Fruits skill เพเดี๋ยวไปเดินอยู่ชายหาด
พี่กระโดดมานี่ดิ
เราไปไหนอะ
มาตรงสุ่มผลที่ผมสุ่มให้พี่อะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ออกมาขอบเกาะ อยู่ตรงนี้อะเห็นไหม
เออเดินมา
อ่าพี่อยู่หน้าเรือนะ
<laughs>
แล้วก็พี่กดเข็มทิศแล้วก็ไปตามทางที่พี่อันนั้นเลยที่มันชี้ไป
อ๋อเป็นคนขับเหรอโอ้โหคุณนึกว่าเป็นโจเฟอร์โอ
ใช่ ไม่ใช่ผมไม่รู้นะว่าพี่ต้องไปเวลตรงไหนผมลืมแล้ว
ก็คืออีนัทปะ
แต่ที่จริง
ไงต่อ
แต่ที่จริงผมว่ายน้ำได้นะพี่อย่าลงดิ
อ่ะ <laughs>
แต่พี่ลงเพียงว่ายน้ำไม่ได้
จริง มาแล้วนี่ ฮัลโหล ปวดเลือด quest โจรสลัดเลยวะเนี่ย quest มันมีอยู่แค่อย่างเดียวเนี่ย รีไฟโจรสลัดเลยพวกนี้
มันเวลเยอะพี่อย่าลืมว่ามันตีพี่เข้า
อ้าว เชี่ยมันมีฮาคิเหรอเชี่ย
อ่าไม่เชิงว่ามีฮาคิพี่แค่ยังเลเวล ไม่มากกว่ามันเท่าไหร่
อ๋อ เริ่มมึนหัวว่ะ <laughs> เออ เออ อึกงึก งึกงึกงึก งึก เฮ้ยใครพังเลยวะ เฮ้ย มีลำแสงอะตอมิกเบสมาช่วยด้วยวะ อะไรวะเนี่ย
อ่าพวกสคริปต์ไง
เอาไปได้ไงวะ เอ้ยกูต้องพูดว่าทำไปได้ไงวะบอกว่า
<laughs>
บีชิลิง เออ บีชิลิง เอ้ยเมื่อกี้เอออะไรอ่ะมันนอนแผงรองแอร์เหรอ มาดูไฮโซปิงด้วยเหรอ นี่เนี่ย เฮ้ยเร็วนอนแผงรองแอร์ เย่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  นี่เน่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 ลำดับ ลำดับ ลำดับ
มีทริคอยู่ในพี่พี่กดฟันแล้วกดคิวไปข้างหน้า
อ๋อนี่คิวคือการแดดเหรอเนี่ยโอ้เพิ่งรู้
เออ
แล้วก็ไม่บอก
<chuckles>
ดูเหมือนกู <laughs> พี่ดูเหมือนคนเล่นโรบูทเป็นเหรอวะเหี้ยแล้วก็ไม่พอ จีแดสแดสแดสเนี่ยกดมั่วเลยนี่นี่เยียบ มั่วแล้วอ้วกอ้วกอ้วกพอพอโอ้ยเหี้ยมึนมึนตา โอ้ย
ใจเย็นๆ พี่ต้องคุมอย่าให้มันหมุนไปมามากอ่ะ
หรือว่าแก่เกินไปที่จะเล่นเกมอะไรพวกนี้แล้ววะ เราก็ไม่ได้แก่อะไรขนาดนั้นนี่หว่าใช่ปะเราแค่อายุยี่สิบหกขวบเองนี่หว่า เออเอาไปเล่นเกมกิน
วันนี้พี่ตีกี่ตัวเนี่ย
นี่ตัวเดียวเนี่ย
อืม ไปไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีไว้ให้พี่อย่าเพิ่งมาตีนะ
เสร็จแล้ว
รอก่อน
เออ เออหนุกเว้ยเออไม่ได้ประชดนะเนี่ยเออหนุกว่ะ เหมือนกลับไปเด็กอายุสิบหกอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยี่สิบหกแล้ว เอ้ยหนุกเว้ย
เย่ง <chuckles>
เออ หนุก ไหน เลย เยี่ย
เรื่อง
จัดการได้พวกเหนือพลังเหรอ
ลืมเปิดไมค์
ใช่
อ๋อใครวะเอ้าอุ่นโอ
อืม
สวัสดีอุ่นมาในเวลาที่พี่กำลังเล่นโลพูดอยู่พอดีเลย
อันนี้ cast เกมอยู่เหรอ
ใช่ บอกพูดว่ะ อืม ใครมันกลางบาเรียวะเนี่ย เออ
ยายอยู่ใกล้ๆผมดิ
จริง อ่ะ ไงต่อแค่นี้เหรอ
ก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวผมจะรอไล่ฟันมันเอง
เออ อันนี้คืออาณาเขตใช่ปะ โยซิจิคิงไข่เหรอ
รูมไงรูม
เฮียเขาเรียกรูมเหรอ
อืม
โบวี่มันเกิดมายังวะโบวี่อะบอลเนี่ย อ้าวบอลเนี่ย
เสร็จแล้ว
ดูดู อ่าเนาะ โยซิจิคิงไข่ กระเด็นเข้าบ้านไปเลยเหรอ เฮ้ยเราฟันทะลุกำแพงได้เนี่ย เอ้ยไม่โดน damage ด้วย ไม่โดนก็ <laughs> นี่เฮ้ยพี่ฟันหนึ่งมันครึ่งหลอดแล้วอ่ะ พัตเต้
ฟันต่อไปพี่
โอเค
รีบกลับมาฟันต่อพี่
โอ้ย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  อ้าว เฮ้ย solo queue
พี่รับ quest จริงเหรอทำไมเวลไม่ up
ทำไมไม่ up วะเออไม่เข้าใจว่ะ ตายแล้ว quest หายเหรอ
ผมไม่ได้ตีเลย
เดี๋ยวลองกดรับดิ อ๋อก็อ๋อคุณต้องการเลเวลห้าห้าโอ้คิดไปเองว่ะไม่ได้อ่านไงมือไว โถ่เอ้ย
บอกแล้วพี่ up ได้แล้วพี่เพิ่งไม่ถึง
เนาะ เออมีมีเรื่องอยากจะบอกอย่างหนึ่งเว้ยเออเมื่อวานพี่ไปดูอ่ะหลังบ้านพี่มาให้ดูหลังบ้านใช่ป่ะว่าคนที่ดูคลิปพี่อ่ะอายุเฉลี่ยคือ อะไรวะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ใช่ป่ะคือร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มัน
เออ
ปรับใหม่แล้วเว้ย
เออ
ตอนเนี้ยมันเป็น อายุยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เว้ย ส่วนที่เหลือคือสามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่อะเว้ยอายุอะ
เออ
ดูช่องพี่อะ เอ้ยพี่ไม่เข้าใจว่ะ เอ้ยมันไม่มีเด็กเลยเหรอมันมีแบบคนอายุอะยังมันไม่มีเด็กเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบโอ้
ก็เด็กแล้วบางคนมันก็สมัครแบบโกงอายุเอา
ต้องเรียก
มาสมัครเหมือนกัน
เหรอ
อืม
เออ เออพวกคุณสมัครคนอายุกันเหรอหรือว่าคุณอายุแบบสี่สิบจริงๆสามสิบจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยผมต้องเป็น
แม่
ต้องเรียกว่าน้องไอซ์เลยปะเนี่ย
จะบอกว่าก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย ตอนผมเด็กผมยังทำเลย
นี่ว่า
โอ้ไอ้เขาเฮ้ย
อืม roบูด มา โบวี่ โดนแน่เอาหายไปแล้ววะ
เชี่ย นี่เป็นตัวอะไรอะทำไมมันยืนมุมมันมองกล้องมุมนี้
มองกล้องใครอะ
เนี่ยกล้องมุมมองตัวพี่คิวของมันเป็นมุมเนี้ย
โอ้ดูเขาด้วยเขาเป็นปีศาจนะเว้ยเหี้ยปีศาจบล็อกบล็อกบูดอะ blox fruit อะ
เป็นอะไร
ดูเลเวลเขาเดสองพันอะ
ไอ้เหี้ย มัน ของจริง unstoppable
อืม
ทำไมพี่กลางอาณา
แต่
ได้อะไรของผมไป
อะไรนะ
อาณาเขตนี้เอาไว้มันทำอะไรได้
มันเป็นอาณาเขตรวมมันก็ มันเป็นระยะ skill พี่แบบเนี้ย
โอ้ วาร์ปไปได้เลยเหรอ ชี้ยของจริง แล้วมันมีแบบว่าพลังโอ้ก็
โอ
มีพลัง้
นี่แหละ
โคตรฟาร์มใหญ่ easy farm เลย เฮีย no reward level different too high ตัดเวลเยอะเกินเก็บไม่ได้อะไรเลย
อืม เวลก็สองพันนะโอ้
เป็นพวก มันเป็นพวกสคริปต์อยู่แล้วมันเป็นพวกโปรพวกนี้
จริง
teleport ไปตรงไหนก็ได้ใน room ไม่ก็โกงนะ ถ้า room ใหญ่ขนาดนี้
จริง มันรูเมทอะ
ดูไม่เห็นกับตึง โอ้ยง่วง
จริง
ไม่ขึ้นเลย
โยซึจะเก่งไข่ เออ ดีตัวนี้เสร็จเดี๋ยวต้องพอแล้วมั้งเนี่ยโบวี่เนี่ย ไม่มันซื้ออีมาเกโดลำดับสองมือเชี่ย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 อึ
แกเล่นผลเลย
ไม่รู้อะหมดแล้วทรายอะ
ผลทรายมันฟันออ
อ้าวเรารู้เรื่องเขาด้วยเหรอเยี่ยพี่ฆ่าบอสได้แล้ว solo boss solo queue ต้องปิดแบบนี้ไปเลยนะไม่สนละเฮ้ยเชี่ยเป็นไงพวกแฮกยังไม่สู้อ่ะยังไม่สู้เขาคนนี้อ่ะเป็นไงดูดิเออเอาแล้วก็จบแล้วสำหรับคลิป Blox Fruits ใน Roblox เป็นไงชอบหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เยอะเลยครับมาตอนนี้ก็นะขอ subscribe นิดนึงเพราะตอนนี้กำลังจะครบหนึ่งร้อย sub แล้วเป็นไงตบมือนี่เอาละไม่เสียเวลาผมไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปตอนนี้ไม่ไหวละมึนหัวมากจะอ้วกแล้วโอเคบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ